สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว นับถอยหลังรับโชค ท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ เปิดดวงประจำปี 2567 โดยโหรฟองสนาน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดคำทำนายจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ หากท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามได้โดยตรงในช่องของโหรฟองสนานจามอนจันทร์ได้เลยนะคะ มีหลายคนถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไรนะคะ นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆค่ะ ปุ่มขอบคุณคือปุ่มที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงที่กดเข้ามาให้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในปี 2567 เข้าสู่ปีที่ 3 ใน 7 ปีของยุคใหม่ที่เกี่ยวกับอาชีพที่ 2 และ 3 รวมทั้งรายได้เพิ่มพิเศษจากรายได้หลัก บางคนมิตรสหายวงสังคม รวมทั้งความสำเร็จโดยรวมของชีวิตก็ด้วยนะคะ เคล็ดทางด้านอาชีพพิเศษและงานพิเศษ รายได้พิเศษคือให้ทำเพิ่มจากอาชีพหลัก หรือไม่ก็ต่อยอดจากงานเก่าหรือของเก่าเช่น บางคนเอาที่มรดกมาทำเงิน หรือบางคนขยายสาขาของกิจการเดิม บางคนกลับไปต่อกิจกรรมที่ทิ้งไปนาน หรือจากผลิตสินค้าเอง พลิกมาเป็นคนกลางกินเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเห็นลู่ทาง เพื่อความร่ำรวยโดยรวมของชีวิตเป็นต้นเลยค่ะ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้เป็นหน้าใหม่ของวงสังคม ได้พบเพื่อนฝูงแปลกๆ ออกอาการได้ทั้งดีและร้ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ได้เพื่อนใหม่แบบแปลกๆ เช่น นักแสวงบุญ นักประดิษฐ์คิดค้น หรือบางคนเพื่อนที่ป่วยมานานจากไป หรือบางคนเลือกคบเฉพาะเพื่อนคอเดียวกันทางการเมือง หรือกับเพื่อนๆทั้งกลุ่ม ถูกเพื่อนโกงแบบเหลือเชื่อ บาดเจ็บหนักและเดือดร้อนกันทั้งกลุ่มเป็นต้นเลยนะคะ ผลจากเกณฑ์นี้มีแนวโน้มย้ายไปกระทบถึงลูกๆหรือเด็กๆในดูแล รวมทั้งแฟนที่อาจจะมีการเปลี่ยนสถานภาพด้วย รวมทั้งการเสี่ยง ซึ่งมักจะออกแนวร้ายมากกว่าดีเช่น ลูกต้องย้ายโรงเรียนเพราะว่าถูกบูลลี่ หรือบางคนได้เขยหรือสะใภ้ที่ไม่ถูกใจ บางคนถูกแฟนหรือกิ๊กบอกเลิกเป็นต้นนะคะ ตลอดทั้งปี 67 ท่านยังต้องระวังอาการด้านร้ายถึงร้ายมากแทรกเข้ามาด้วยค่ะ นั่นหมายถึงว่าต้องรับมือ รับภาระการเจ็บไข้ได้ป่วย จากเป็นจากตายของคู่ครอง หรือบรรดาหุ้นส่วนชีวิต เน้นไปที่พ่อหรือแม่ของทั้งพวกท่าน และพ่อแม่ของคู่ครอง รวมทั้งลูกด้วยนะคะ หรือว่ามีเรื่องเศร้ากระทบอารมณ์เกี่ยวกับแฟน แล้วก็ให้ระวังฟืนไฟด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ บางคนแยกกันอยู่กับคู่ครองเพื่อเตรียมหย่า บางคนถูกแฟนที่ไกลกันหมางเมิน หรือบางคนคู่ครองตรวจพบมะเร็ง บางคนคู่ครองป่วยด้านอารมณ์ หรือบางคนคนที่ร่วมทุนกันป่วยหนัก หรือว่าลูกจากเป็นจะไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าบางคนก็ทุกข์ใจในอารมณ์มากๆ เพราะว่าลูกป่วยหนักด้วยโรคที่พบยาก ได้แต่ประคับประคองอาการ บางคนทุกข์เพราะคู่ครองรวบเงินหมด บางคนพ่อแม่ป่วยหนักหรือจากไปเป็นต้นค่ะ เกณฑ์ทางโหรข้อนี้ดูออกแนวร้ายจึงต้องรับมือให้ดีๆนะคะ ที่โหรฟองสนานเคยเห็นมาจะคาตาเป็นที่อัศจรรย์ตามหลักโหรคือ ประเทศสหรัฐอเมริกาแม้ลัคนาจะไม่ได้สถิตราศีกรกฎ เมื่อดวงเมืองเจอกับเกณฑ์นี้ก็โดนสาหัสคือ แม้จะเป็นประเทศพร้อมที่สุดในการรับมือโรคอุบัติใหม่ แต่เมื่อเจอกับโควิด -19 ผลก็คือ คนป่วยและตายมากที่สุดในโลก ประเทศร้อนเป็นไฟ เลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จ กลุ่มที่ไม่ยอมรับผลพากันบุกตึกรัฐสภา แต่ก็มีข่าวดีแรกสำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีกรกฎบางคนบางช่วงก็คือ หากบังเอิญระหว่างนั้นมีระยะที่พระเสาร์เจ็ดเป็นสีจร ก็มีโอกาสได้มรดกหรือของเก่า รวมทั้งประกันภัยหรือประกันชีวิต บางคนได้จากการสูญเสีย หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัว หรืออีกอาการอาจเกิดบางขณะ เมื่อพระเสาร์เป็นกาลกินีจร จะส่งผลให้เรื่องร้ายสงบได้ชั่วคราว มีโอกาสได้เงินมาก แต่ต้องระวังอันตรายทางน้ำ หรือว่าถูกทำร้าย ซึ่งทั้งสองกรณีนี้ โหรฟองสนาน เจอตัวพวกท่านก็จะบอกได้นะคะ ข่าวดีอีกเรื่องค่ะ แม้เกณฑ์นี้โดยภาพรวมออกแนวร้าย แต่พวกท่านส่วนใหญ่มีเกณฑ์สำคัญช่วยลดความแรงร้ายจากหัวหน้าดาวร้ายได้ แถมจะประสบความสำเร็จด้านการงานด้วยเกณฑ์แทรกให้ก็คือ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 หัวหน้าเทวดาประจำตัวโดดเด่น ช่วยลดความรุนแรงของดาวร้ายอย่างพระเสาร์จรลงได้ นั่นก็คือบางคนป่วยหรือว่ามีปัญหาก็จะหายไปได้ ยังความเจริญรุ่งเรืองให้ด้วยนะคะ บางคนเช่น คู่ครองป่วยโควิด -19 หนักไม่น่ารอด แต่ได้ยาดีหายป่วย หรือบางคนพ่อแม่หรือคนในครอบครัวป่วย อยู่ก็ดีขึ้นเลยนะคะ บางคนฟ้องคดีเรื่องงานก็ชนะเป็นต้นค่ะ และไม่ว่างานหรือกิจการจะมีปัญหาหรือคู่แข่งขนาดไหน หรือลูกต้องบริวารป่วนเพียงใด หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาการเงินการงานและกิจการ แต่เป็นระยะที่ตำราบอกว่า ใครๆหน้าไหนก็กีดกันพวกท่านจากความรุ่งโรจน์ไม่ได้ ซึ่งเกณฑ์นี้เป็นต่อเนื่องมาจากประมาณกลางเมษายน 2566 แล้ว เช่น ตกงานได้งานใหม่ดีกว่าเดิม แถมเงินมากกว่าที่เก่า หรือกิจการผันผวนมาก แต่ในที่สุดสถาบันการเงินก็ปล่อยกู้ให้ หรือเสียงานที่บริษัทลูกกลับได้งานบริษัทแม่เป็นต้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ไปจนถึงสิ้นปี มีโอกาสโด่งดัง มีโชคจากวงสังคม หรือการสังคมจะส่งผลดีให้ มีมิตรช่วยเหลือแบบเหลือเชื่อด้วยนะคะ เกณฑ์นี้มีให้พวกท่าน 1 ปีครึ่งในรอบ 12 ปี เกณฑ์นี้มีให้พวกท่านเป็น 1 ครั้งในรอบ 12 ปีกันเลยทีเดียว ทั้งโหรเรียกว่าสิงหเกณฑ์ ตำราบอกคุ้มภัยจากดาวร้ายได้รวมทั้งพระเสาร์จร หรือบางคนอาจได้แฟน ได้ลูก ได้เพื่อน ได้สังคมที่ดี ได้รายได้พิเศษ เด็ดที่สุดที่เห็นมาคือ ติดคุกมานานได้จากคุกเฉยเลย เล่นเอางงกันทั้งประเทศเลยนะคะ ตลอดทั้งปีมีโอกาสได้ลาภชั่วที่ถึงยังไงก็เป็นลาภค่ะ แต่ระวังมีคนสูงอายุใส่ความด้วยนะคะ เช่น บางคนขายที่ตาบอดได้ บางคนหลุดจากเครดิตบูโร บางคนได้ตำแหน่งหรืองานที่คนอื่นไม่เอาแล้ว บางคนได้มรดกจากการสูญเสียแล้วต้องไปฟ้องร้องกัน เพราะญาติผู้ใหญ่ก่อกวน บางคนได้เนื้องอก ร้ายกว่านั้นคือได้มะเร็งเป็นต้นค่ะ โดยสรุปปีใหม่ 2567 นี้คือ วาระต่อเนื่องของการทำอาชีพพิเศษ เพื่อยกสถานะความสำเร็จของชีวิต และแม้จะถูกหัวหน้าดาวร้ายร้ารานหนัก ต้องรับมือเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย พลัดพราก จากเป็นจากตายหรือฟืนไฟ แต่ตลอดปีพวกท่านส่วนใหญ่ ได้หัวหน้าดาวดีทะลึงตาคอยเบรกเรื่องร้ายให้ พร้อมอำนวยผลดีให้ด้วย และควรจ้องเอาลาภชั่ว เพราะถึงยังไงซะ มันก็คือลาภ ยกเว้นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ